ผมน่าจะถามอาจารย์ได้นะครับผมสงสัยมันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่เขาบอกว่าอะไรนะราชสีห์ที่มีหมานำเนี่ยอาจารย์มันแปลว่าอะไรอาจารย์ครับ
ก็คือราชสีห์ในนี้น่าจะหมายถึงทหาร
ทหารนะ
ที่มีความกล้าหาญมีการพูดจา มีข้อเสนอแนะมาตรการต่างๆในการที่เราจะตอบโต้กับการกระทำที่รุกรานไทยของกัมพูชา
อ่าครับ
แต่ปรากฏว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากทำเขาทำไม่ได้
ทำไม่ได้ใช่ไหมฮะอืม
เพราะเขาถูกมองเป็นฝ่ายตรงกันข้ามไง
อ๋อเออใช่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 มันย้อนกลับไปได้เลยนะ
คือสิ่งที่เขาทำเนี่ย หลายคนมองว่าหมาหงอย
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ปล่อยให้กัมพูชารุกคืบมากมายก่ายกองหลายเรื่องหลายอย่าง จะเอาไปศาลโลกบ้าง
อ่า
นะครับ เอาทหารมาอยู่ในพื้นที่ที่อ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขาบ้าง ขุดสนามเพลาะบ้าง
ครับ
เอาคนขึ้นมาเที่ยวบ้าง เข้ามาก่อกวนบ้าง
อืม
เวลาเราพูดเราจาอะไรเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย แกก็ถอยได้ไงมาดินแดนของเขาแน่เขาพูดอย่างนี้
ครับ
แล้วเขาเนี่ยไม่ต้องการสงครามนะ ถ้าเกิดสงครามเมื่อไหร่นะเป็นไทยนะเป็นคนเริ่มต้น
อืมอืม
แต่ปรากฏเราทำอะไรบ้างอะโต้ง
อืมครับ
นอกจากมองทหารเป็นฝ่ายตรงกันข้าม รอการเจรจาอย่างสันติ
อ่า
นะครับ แบบทวิภาคี
ครับ
เขาพูดกี่ครั้งแล้วว่าเขาไม่เจรจา
โอ้นับไม่ถ้วนเลยอาจารย์อืม
เขาจะเอาไปศาลโลก เขาไปติดต่อกับผู้นำประเทศนู้นประเทศนี้ทั้งในเอเชียและในยุโรป หวังจะหาพวก แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
แถมไปบอกเขาอีกว่าทหารเป็นฝ่ายตรงกันข้าม พูดเอาเท่ ไม่ได้ทำอะไรหรอก
อืม
ทหารเสนอปิดชายแดนบอกโอ้ปิดไม่ได้ เดี๋ยวจะเสียเรื่องการค้า ให้สร้างรั้วก็ไม่ได้ ถ้าสร้างรั้วนี่เท่ากับเป็นการเริ่มสงครามจะก่อให้เกิดการรบกัน กลัวอะไร
ครับ
หรือกลัวที่อังเคิลเขาพูดไปว่าเขามีเรื่องจะแฉ ยาวนานถึง
นี่
3-4 ชั่วโมงหรือเปล่า
เออใช่ใช่ผมอดคิดไม่ได้นะอาจารย์เรื่องนี้
หรือเรียกว่าพึ่งพาเขามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 จนปัจจุบัน
ครับ
ก็ให้คำปรึกษาเยอะนะเขาบอก เขาแนะนำเยอะนะ แทบจะเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือน อังเคิลก็บอกเวลาเขาคุยกับสทรเนี่ยเขาไม่ได้คุยเรื่องกัมพูชานะ
อ่า
เขาคุยเรื่องประเทศไทย
อืม
เขาบอกเขาเสนอแนะเยอะแยะ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำนี่เขาบอกเขาเป็นคนคิด
<chuckles>
เขาพูดอย่างนี้นะ จะมีคนเขาบอกว่าอะไร เขาบอก uncle คิด
อืม
สทรเอามาพูด ที่ข้าเอาไปทำ
อืม
คุณหนูนำมาอ่านโพย
โอ้โห
เอานี่จากคำพูดของ uncle นะ
ครับ
เขาบอกเขาเป็นคนเสนอแนะเขาเป็นคนให้คำปรึกษา เพราะว่าสทรชอบไปคุยกับเขา เขาเลยให้คำแนะนำมา พอแนะนำมาเสร็จแล้วนี่สทรเขาเป็นคนช่างจ้อใช่ไหมคะ
อืมใช่
เขาก็มาพูดสิ จะทำอันนั้นจะทำอันนี้ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย อะไรก็ตามที่เขาพูดออกไป ขี้ข้าก็จะไปทำ
อืม